หนูดีมาแล้วจ้า
ขุนเขา
อะไร
ขุนเขาได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่
เหมือนเสียง
ป๊าป๊าอันนั้นยายยายป๊าป๊า
เสียงเหมือนไดโนเสาร์เลยขุนเขา
ป๊าป๊านั่นยายยาย
เฮ้ยขุนเขา นั่นมันไดโนเสาร์คอยาวนี่นะ อุ้ยอันนั้นมันก็ทีเล็กขุนเขา
ป๊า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 
ขุนเขาระวังถูกมันกินนะ
หนูจะไปอยู่ หนูจะไป
อุ้ยขุนเขา แต่ป๊าป๊าว่ามันเป็นแค่หุ่นนะขุนเขา ใช่มันเป็นหุ่นมันไม่มีเสียงหรอก ไหนไปดูซิมันใช่หุ่นหรือเปล่าเอ้ยจ้ะไหนพี่นายไปดูซิมันใช่หุ่นหรือเปล่า อุ้ยขุนเขามันเป็นปูน มันไม่มีเสียงหรอกดูสิ โอ้โห โอ้ยคุณไม่ต้องมาหลอกป๊าป๊าหรอกป๊าป๊ารู้ว่านี่มันเป็นรูปปั้น อุ้ย ขุน ได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะแต่คราวนี้ มันไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์นะเนี่ยมันเสียงเหมือนคนร้องไห้เลยขุนเขามันมาจากทางไหนอ่ะขุนเขา
ใช่ อยู่นู่นหรือเปล่า
ทางไหนอ่ะเปล่า
ตอนนี้ป๊าป๊านี้
ทางนั้นเด้อขุนเขาพี่นายเราไปดูกันดีกว่า
ป๊าป๊าหูฝาดหรือเปล่าหนูไม่เห็นได้ยินเลย
แต่ป๊าป๊าก็ได้ยินเหมือนขุนเขานะเราไปดูหน่อยดีกว่าพี่นาย
เอ้ยอันนั้นตัวใหญ่อะ
ตรงไหน
ตัวนี้อ๋อ
ตรงไหนอะคุณ
ตัวนี้ ป๊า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 หนูเจอแล้วตอนนี้ตอนนี้
ไหนอะขุนเขาตรงไหน
ตอนนี้ เอ้ยวันนี้เจ๋งดี
เฮ้ย ทำไมตัวสีเขียวๆมีมือด้วยขุนเขามือสีเขียวๆเฮ้ย หน้าก็สีเขียว
ตาก็สี
ตาก็สีเอ้ยขุนเขานี่มันเอเลี่ยนนี่นะ
ป๊าป๊ามันเป็นเจ้ตุ๊กตาป๊าป๊า
ขุนเขาเสียงร้องไห้มาจากเอเลี่ยนตัวนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันร้องไห้ล่ะขุนเขา
ป๊าป๊าอยู่ว่ามันอยากกินนมอ่ะ
หรือว่าเขาหิวกินนมนี้เหรอ
กินนมป๊า
กินนมป๊าโอ้ยเขาไม่กินว่าไงพี่ดี
ป๊าป๊าหรือว่าเขาหิวหรือเปล่า
นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นนะเราลองพาเขาไปกินขนมดูไหมเราเอาขนมมาด้วยนะอยู่ตรงนู้นเนี่ย
นี่ เอ๊ะ
ปาไปกินขนมกันดีกว่า
เอ๊ะ
คุณทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะตาอยู่
อ๋อเอเอ
เอ๊ะ
เอเอเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนจะได้ไม่ร้องงี้ใช่ไหม
มีแต่นมนี้
อ้าวเกิดอะไรป๊าป๊า
ขุนเขาสิมีไปเจอเอเลี่ยนน่ะ
เฮ้ย
เขาร้องไห้
นี่มันเอเลี่ยนจริงๆด้วย
จริงนะสิ
แต่น่าจะเป็นลูกเอเลี่ยนนะเนี่ย
อันนี้เป็นตัวลูก แต่ว่าเขาร้องไห้นะมามีเขาอาจจะหิวก็ได้ป๊าป๊าก็เลยบอกว่า ให้เด็กๆอ่ะพามากินขนมดู
เนี่ยจะให้เขากินอันนี้
เฮ้ยเขาเคยกินหรือเปล่าเฟรนช์ฟรายเอเลี่ยนเคยกินหรือเปล่าเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ไม่เกจริง
เคยไหม
ไม่เกจริง
ไม่เคยกินงั้นต้องลองนะเอเลี่ยนลองดู เฮ้ยพี่ดีเขาหัวเราะด้วยอ่ะแสดงว่าเขาชอบมันเนี่ย
นึกมาก
อร่อยไหม โอ้กินจนหมดเลยอ่ะไม่ใช่เอเลี่ยนนะ
คุณเขาป้อนเอเลี่ยน
พี่ดีอ่ะกินจนหมดเลย อร่อยไหม
อร่อย
สงสัยจะชอบใหญ่แล้วเนี่ย
เป็นตัวด้วย
เฮ้ยคุณเขาดูสิเอเลี่ยนเขากินแล้วเขามีความสุขแล้วอ่ะเหมือนเขาจะอยากเต้นนะขุนเขา
จะนั้นจะไปเต้น
ขุนเขาถ้างั้นขุนเขาพาเขาเต้นหน่อยได้ไหม
ได้
เอาเพลงเนี้ยแม่เสือสาวอ่ะเอาขุนเขาเต้นให้ดูหน่อย
แม่เสือสาวในตาสวย
เออและด้วย
ป๊าป๊าตาบอกว่าอยากเต้นแต่ตาวีเดย์
อะไรนะไม่ชอบ ชอบเพลงอะไรนะทีบีแมนเหรอ
ใช่
เอาไหนไหนเต้นให้ดูหน่อย
ตาตาวีดีเดตาตาวีเดตา
เอาจ้า โอ้ยขุนเขาขุนเขา นี่ต้องดูพี่นาย โอ้โห ไหนไหนเอเลี่ยนลองดู มือ โอ้โห เฮ้ยเก่งเก่งเก่งทุกคนตบมือให้เอเลี่ยนหน่อย เย้เอเลี่ยนดีใจใหญ่เลย
ป๊าป๊า ป๊า ป๊าป๊า
เฮ้ยป๊าป๊าใครเรียกอ่ะ
เออนั่นน่ะสิพี่ดีเสียงใครเรียกเราอะ
ป๊า
เฮ้ย
ป๊าป๊าป๊า
เฮ้ยพี่ดี
ป๊า
แย่แล้วพี่ดีทำไมหมามีโดนเอเลี่ยนจับมาอย่างนั้นน่ะพี่ดี
เฮ้ย ป๊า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 
เฮ้ยพวกเราแย่แล้ว
เฮ้ย มันมีเลยเอเลี่ยน
หมามีโดนเอเลี่ยนจับมา
ใช่
วิ่งมาหาพวกเราแล้วหนีเร็วว่าจะไม่งั้นจะโดนเอเลี่ยนจับเหมือนหมามี
ป๊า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 หนูต้องไปช่วยมามีเอง
คุณอย่าเพิ่งช่วยตอนนี้เราต้องหนีก่อนเร็วๆวิ่งหนีแล้วเด็กๆเอ้ยหนีแล้วหนีเร็ว
ป๊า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  ป๊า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 
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าป๊า
โอ้ยพี่ดีหนีเร็วเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม อุ้ยเอเลี่ยนพี่ดีดูสิ
อะไรป๊าป๊า
เอเลี่ยนจับมามีไปแล้วหรือว่าพี่ดีหรือว่าเขาจะมาตามหาลูกเอเลี่ยนเขา
นั่นจี
อุ้ยหนีเร็วหนีเร็วว้ายเฮ้ยมามีขุนเขา ขุนเขามาทางนี้ เฮ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อยโอ้ยเฮ้ยพี่ดี น้องนายเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราวิ่งหนีไปซ่อนดีไหม
นี่
หนีไปซ่อนตรงนู้นดีกว่าตรงนั้นมีหินอยู่ไปปะวิ่งหนีไปซ่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนน่ากลัวมากเลย
กินเป็ด
หลบเร็วหลบหลบหลบพี่ดีหลบเร็ว
กินเป็ด
เอาก้อนไหนเอาก้อนไหนคุณเอาก้อนไหน
สีแดงนี้
เอาก้อนเอาสีแดงเอาสีแดง หลบหลบเร็วทุกคนหลบหลบหลบ หลบดีๆนะพี่ดีหลบดีๆ
ไปไหนกันน่ะ
ทุกคนเอเลี่ยนมาแล้วพวกเรารีบหลบเร็ว
อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
หลบเร็วพวกเราหลบหลบเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอเลี่ยนเห็นเราเร็วเร็วเร็วขุนเร็วเร็ว หลบเร็ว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 ขุน หลบดีๆหลบดีๆ เร็วเร็วหลบเร็วหลบดีๆนะน้องนายหลบหลบ
ป๊าจะไปยังมาหาไปยัง
เฮ้ย
ยังไม่หาไปยัง
คุณเขา เอเลี่ยนหายไปแล้วอะ สงสัยเอเลี่ยนจะไปแล้วพวกเรา
จริงด้วยป๊าป๊าเย้ จริงด้วยป๊าเอเลี่ยนไปแล้ว ป๊าป๊าจะกินหนูตาไหม
ไม่ใช่นะนี่มือป๊าป๊าอยู่นี่
มีตั้นนี้ป๊าป๊า
ตั้งนี้ก็อยู่นี่
ยังมียังพี่ดีป๊าป๊า
ไม่ใช่มือพี่ดีหรอกคุณ
มีเยอะ
ลองหันไปดูสิ คุณลองหันไปดูก่อน ไป ก็แย่แล้ว พวกเราช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ย
เอเลี่ยนมาช่วย
เฮ้ย
ไปน้องนะไปน้องนะ
โอ้ยหยุดก่อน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 อะไรป๊าป๊า
เอเลี่ยนไงมามีหนีออกมาเร็วเร็วหนีออกมาเอเลี่ยนมันจับมามีแล้วนะ
โอ้ยป๊าเอเลี่ยนเขาไม่ได้มาจับ
นี่ไงข้างหลังอะ
โอ้ยเอเลี่ยนอะไรที่ไหนนี่ป๊านี่มันชุดเอเลี่ยน
ฮะ
ชุดเอเลี่ยน
ชุดเอเลี่ยน
ใช่แล้ว
นี่ไงเนี่ยเขาอุ้มมามีเนี่ยขามามีเนี่ย
อุ้มอะไรโอ้ยป๊าป๊า
มามี มามีทำไมขาใหญ่กว่าปกติ
นี่
ดูดิ
มันชุด
ว่าดีอย่าหักขามามี
ไม่ใช่เนี่ยมันชุดเอเลี่ยนป๊าป๊านี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เฮ้ยสงสัยพี่ดีสงสัยจะใช่จริงๆด้วย
ใช่อะไรอีก
ใช่ผี
นี่ไง
เฮ้ยมันกินบะหมี่เข้าไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแกเป็นใครทำไมเสียงแกคุ้นๆแกเป็นใครทำไมเสียงแกคุ้นๆ
โอ
โอ้ย
้ ยก็เป็นแม่หนูไงไม่ใช่เอเลี่ยนนี่ไง
สรุปแล้วอะเอเลี่ยนไม่ได้จับตัวหมามีจริงๆด้วยเป็นแค่ชุดเอเลี่ยน
ใช่แล้วป๊า
โอ้เอ้ยพวกเราก็นึกว่าหมามีโดนเอเลี่ยนจับตัวก็เลยวิ่งหนีกันยกใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย